ครู Rujirat Nakharampha เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด จังหวัดนครปฐม เป็นบุตรของนายติ่งยางงาม และนางสายหยุดรุ่งสว่าง จบการศึกษาระดับปริญญาตรี จากคณะครุศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกการประถมศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม จบการศึกษาระดับปริญญาโท จากคณะศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต วิชาเอก บริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยศิลปากร ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ดำรงตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม โรงเรียนบ้านหนองอำเภอจีน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ดำรงตำแหน่งอาจารย์สองระดับเจ็ด โรงเรียนบ้านทุ่งกระบำ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ดำรงตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหนองปลาไหล ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ดำรงตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหนองลาน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ดำรงตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหนองกระโดน ตำบลบ้านยาง อำเภอเมืองนครปฐม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา นครปฐมเขตหนึ่ง
เบิกดวงดาวพราวนภาเติมดวงตาเติมฟ้างาม ยามมืดเทียนสีทองงามส่องฟ้า วอนสายลมพริ้วผ่าน วานถามดาวเด่นนภา เป็นห่วงคนปั้นดาวหรือเปล่านะ เพียงสัญญาจะรักดีก็สุขใจ โอ้เหนื่อยมาแสนนาน งานสิหนักช่างสมนามแบกดวงดาวพราวนภาเติมดวงตาเติมฟ้างาม ยามมืดเทียนสีทองงามส่องฟ้า วอนสายลมพริ้วผ่าน วานทางดาวเด่นนภา เป็นห่วงคนปั้นดาวหรือเปล่านะ เพียงสัญญาจะรักดีก็สุขใจ เพียงสัญญาจะรักดีก็สุขเอ่ย เทียนที่เรืองแสงส่อง คือแสงทองส่องทาง เปล่งประกายยอมละลายให้สว่าง คนหลงทางเห็นทางที่แสวง ดินเอ๋ยดินไร้ค่า ใคร หนอใครมาเปลี่ยนแปลง ปั้นเป็นดาวสีทองส่องแสง คือน้ำแรงของครูทุกเขคา โอ้ เหนื่อยมาแสนนาน งาน สิหนักช่างสมนามแบกดวงดาวพราวนภาเต็มดวงตาเติมฟ้างาม ยามมืดเทียนสีทองงามส่องฟ้า วอนสายลมพริ้วผ่าน วานถามดาวเด่นนภา เป็นห่วงคนปั้นดาวหรือเปล่านะ เพียงสัญญาจะรักพี่ก็สุขใจ